ก็จะมา รีวิว ปั๊มลม แม็กปั๊มสาม ปั๊มลมนะครับผม ปั๊มลมจิ๋ว มาลองดูว่า ลมมันจะเร็วแค่ไหน สูบปั๊มอันนี้แกะกล่องใหม่ๆเลย ผมได้สีขาวมานะครับก็จะมารีวิวให้ดูเขาจะมี จุกลมให้นี่จะใส่ สกรูขาตั้งกล้องหนึ่งส่วนสี่อันเนี้ย แล้วก็มีอันนี้ใส่ห่วงยางห่วงยางเด็กเล่นเนี่ย ก็เสียบเข้าไป ก็มีหัวแบบนี้หัวแบบ
มีหลายไซส์เนาะ
ใช่หัวแบบนี้มันใช้แตกต่างกัน แล้วก็หัวยาง
มีหลายไซส์ มีหลายขนาด โอเค
หกแบบ ตอนนี้เหงื่อ ท่วมไม่ใช่ ต้องเป็นหัวนี้ อ่าเสียบได้แล้ว
เป๊ะ
อันนี้ก็จะใส่แบบนี้ ฟึบ
ไง
เนี่ยใส่อย่างนี้ลักษณะใส่อย่างนี้เสียบปุ๊บ ฝั่งตัว L นี่ก็คือเป็นไฟไฟเพื่อเปิดตรงนี้ถ้าเรากด วิธีการใช้งานก็คือกด double click กดสองครั้งนะครับ ตัว L นี่คือไฟ อันนี้คือปั๊มนี่เราจะใช้ปั๊ม กด double click นะครับผม หนึ่ง สอง กดปุ๊บ อันเนี้ยแน่นแล้ว วิธีการปิดนะครับก็เหมือนเดิมกดสองครั้ง หนึ่ง สอง
โอเค
ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อย
กี่นาที
หนึ่งนาที
โอ้โห ไวมากไม่ถึงสองนาที
ไวมาก ใช่ไวมาก ตัวจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วใช้งานครอบคลุมมาก
จริงแล้วพกพาสะดวกมาก
อืม เนี่ย
เลิศอยู่นะ
อืม
โอ้
เลิศมาก
น่าจะแบบว่าเอาไว้สูบลมพวกลูกโป่งอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะแบบเนี้ย
ได้ได้ได้เหมือนกัน
น่าจะใช้ได้หลายอย่างเลยแหละ อืม
แม็กปั๊มสามนะครับรุ่นนี้
อ่ะ นะคะมา
มีวิธีการใช้งาน มีคู่มือก็ คนส่วนใหญ่ไม่น่าจะเปิดดูผมก็ไม่เปิดดู ตรงนี้ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี ให้มาแล้วก็มี มีถุงนี้ด้วย
มีถุงเก็บของนะคะมีถุงเก็บอุปกรณ์
ใช่ แล้วก็ผมจะสอนวิธีการ วิธีการ เอาลมออกเนี่ยจะสวมอย่างนี้แล้วก็สูบอย่างนี้ อันนี้คือเพื่อเอาลมออกให้มันแฟบ
พอกันเลยเนาะ
จะสาธิตว่ามันเอาลมออกยังไง เนี่ยแฟบแล้ว เราก็
ไล่ๆอีกทีหนึ่งก็ได้อะถ้าอยากให้มันออกไวๆเนาะ
อืม เราก็จะพับง่ายขึ้นนะ
อืม
อันนี้มันแขวนในเต็นท์ได้ คาริมิเนอร์
แขวนเก็บ
ไอตัวเนี้ยอยากจะแขวนให้ดู มันจะแขวนแบบนี้ได้ เนี่ย เนี่ย แล้วก็เปิดไฟเดี๋ยวตอนคืนเราเปิดไฟให้ดู
จริงเหรอ อ่ะทดสอบเปิดตอนนี้ดิ
ปึ๊บปึ๊บ อันนี้
อุ้ย
อันนี้ระดับหนึ่งนะ แล้วก็ระดับ
อุ้ยเปิดไฟให้ด้วยดิ
<coughs> อืม
มันคือเลิศแท้
ระดับสองก็เป็นอย่างนี้
เฮ้ยเลิศอยู่นะ
ระดับหนึ่งเป็นอย่างนี้นะ
เออ
ระดับสองเป็นอย่างนี้ มันจะขึ้นอย่างนี้
เออ
แล้วระดับสามมันจะเปิดสว่างทั้งหมดเลย
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
แต่ตอนกลางคืนไฟไฟจะสูงกว่านี้
อุ้ยเป็นทั้งแบบที่สูบลมเนาะแล้วก็สูบลมเข้าสูบลมออกได้แล้วก็สามารถเป็นไฟได้นะคะเออก็คือเลิศตัวนี้ก็คือคุ้มอยู่นะคุ้มกับราคา
ใช่ อืม แขวนไว้อย่างนี้ เลิศจบ มันเล็กมากเลยนะ
และพกพาสะดวกด้วย
ใช่พกพาสะดวก ใส่ถุงเสื้อได้เลยเนี่ย
อืม
เนี่ย จบ
ไปเข้าห้องน้ำถืออันเดียวไปเลย
อืม ใส่ถุงนี้ได้
อืม
แล้วก็มันมันสามารถใส่ไม้เซลฟี่ให้ด้วย ใส่อย่างเงี้ยนะ หมุนเข้าอย่างแค่เนี้ย เป็นแบบเนี้ย เราจะหมุนขึ้นอย่างนี้ก็ได้ อ่าคบเฟือง
ไปเขาเพิงได้ตอนกลางคืนอ่ะเปิดสิ
เออเป็นคบเฟือง <laughs> เนี่ย จะค่อมลงอย่างนี้ เออ แล้วก็ถืออย่างนี้ นี่เล็กมากเลย มันจะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีส้ม อันนี้เราได้สีขาวมาสี
ใครอยากได้พิกัดก็
ตอนแรกอยากได้สีส้ม อืม
เอาสีมินิมอลตอน
ได้ได้แค่สีขาวมา สีส้มหมด
อ่ะพิกัด
จะใช้ได้ยาวนาน สี่สิบเก้า ชั่วโมงเลยนะครับ อันเนี้ย ตามที่คู่มือเขาบอกนะ สี่สิบเก้า ชั่วโมงเลย ปั๊มเล็กนิดเดียว รุ่น FLEXTAIL นะครับ Max Pump สาม ก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน Intel Mall นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวจะให้ดูแสงไฟ ผมว่ามันดีมากเลย มัน มัน มันเล็ก มัน มันพกพาสะดวก
ขนาดเล็กพกพาสะดวกเบา
อืม ร้อยยี่สิบสองกรัม เนี่ย เล็กนิดเดียว เล็กนิดเดียว แล้วก็ใช้ เราใช้สูบลมได้ สูบลมได้ ส่งแสงสว่างได้
เป่าลมออกได้
เป่าลมเข้า
ดูดลมออกได้
ดูดลมออกได้
โอเค
เจ๋วอะถ้าเป็นสีส้มนี่สวยกว่านี้
มีกี่สีอะทั้งหมด
ทั้งหมดจะมีสามสีนะครับผม สีขาวสีดำแล้วก็สีส้ม
เดี๋ยวขึ้นบนจอไว้ให้ดูเนาะ
อืม ร้าน Intel Mall นะครับ ร้านเนี้ย ใช้ได้เลย Very good แล้วก็ในกล่องนะครับก็จะมีถุงแบบนี้ ให้เราเก็บอุปกรณ์แบบนี้เนี่ย ทั้งหมดหกชิ้นอุปกรณ์เขา อันนี้ข้อต่อ หนึ่งส่วนสี่ ฟึบ ใส่อย่างเงี้ย แค่นี้ก็จบ เนี่ยแคมป์ชาวสองล้อเนี่ยพกพาสะดวกมากเลยเดินป่าก็ใช้ได้ไปกางเต็นท์ที่มีสูบลมสูบหมอนสูบที่นอนเนี่ยที่รองนอนเนี่ยใช้ได้เลย เพราะว่าอะไรมันเล็ก มันเล็กมาก เราจะมารีวิวตอนกลางคืนนะครับ FLEXTAIL Max Pump รุ่นที่สาม ซื้อได้ที่ร้าน Intel Mall นะครับผม อันนี้ปรับได้สามระดับนะครับผมจะปรับ ระดับแรกให้ดู double click คลิกสองครั้งนะครับกดตัว L เนี่ยอันนี้คือระดับแรก
ถือเหมือนโคมไฟ
เออ ดู นี่เลย เนี่ยสว่างมากดู สว่างมากเลยเนี่ย
อืม
ระดับระระดับหนึ่งนะอันนี้ระดับหนึ่ง แล้วก็ อันนี้ระดับสองต่อไปนี่คือโหมดสามคือคือดวงไฟมันจะติดหมดเลย
ก็คือสว่างสุด
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย มันสว่างเกินอ่ะ
อีกอัน อ๋อ มันจะมีสามระดับ แต่อันสุดท้ายน่ะสว่างมาก
เออ
แต่อันตรงกลางอ่ะก็คือซอฟต์สุด
เนี่ยสว่างมากเลย ห้อยแบบนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมห้อยแบบนี้ เนี่ยข้างบนห้อยแบบนี้ได้ ปั๊มรุ่นนี้ เขาสามารถใส่ขาตั้งกล้อง เนี่ย เพื่อนเพื่อนแคมปิ้งเนี่ยระวางอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เลื่อนอย่างนี้ เนี่ยเห็นหมดเลย เนี่ยเห็นหมดเลยนะแพนดูกล้องดูดิ เห็นหมดเลย สว่างแค่ดวงเนี้ยเหลือ
อืม สว่างมากดู
ๆอืมสว่างมาก
โอเค
เหลือๆเวลีกูดรุ่นนี้จะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีส้ม เนี่ย ซื้อที่ร้าน Intel Mall นะครับผม FLEXTAIL Max Pump สาม อันนี้คือระดับสูงสุดแล้ว เนี่ยสว่างมากเลย เนี่ย เล็กนิดเดียวนะนี่ขวดน้ำนะ ขวดน้ำจิ้ม เท่าๆกันเลยเนี่ย นะ นี่ขวดน้ำมันเล็กมากเลย พกพาสะดวก นะครับผม ทำได้หลากหลายมากเลย โอเคจบ very good